อ่าสวัสดีครับพ่อแกนครับ
สวัสดีครับพ่อแกนครับ
ครับครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาขอแนวทางเลขคำนวณจากพ่อแกนคือเก่าเหมือนเดิมงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้าเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่าพ่อแกนก็สิได้เฮ็ดให้เบิ่งว่าสิไปเข้ากันกับเลขทางไหนสำนักไหนแน่แต่ว่าก็ถือว่าครั้งนี้เป็นสัมภาษณ์ครั้งแรกของต่องวดของพ่อแกนเนาะ
แม่นครับผม
แม่นแม่นแม่นครั้งแรก
งวดบางหนึ่งเข้าบ่พอคือจังได
งวดวันหนึ่งหันบ่งวดวันหนึ่งหันให้หยังให้สี่ให้ศูนย์สี่สี่ศูนย์
อืมหลุดแต้มหนึง
อืม ลดแต้มหนึ่งเนาะ
อ๋อว่าเป็นหยังตามต่อคือเก่าเหรอพ่อเอ้ย
ธรรมดาเออเออ
อ๋อสางรถบัดนี้พ่อ
แต่งวดนี้งวดนี้ก็มาคือเก่าเด้
อืม
งวดนี้ก็มาคือเก่าเด้อหลักของมันมันจะมี งวดนี้มันจะมาแปดหลักหน่วยงวดนี้แปดหลักหน่วยเด้อแปดหลักหน่วยแล้วก็สี่หลักสิบสี่เป็นหลักสิบนี่แปดสิมาเป็นหลักหน่วย ถ้าหากว่ามาคู่กันก็คือ คือยิ่งมาเลยสี่แปดขันมาคู่กันจะมาสี่แปดเม็ดเดียว นี่นี่คือตัววิ่งวิ่งได้เลยแปดนี่เป็นตัวเด่นตัววิ่ง ตัวนี้ก็เป็นตัววิ่งได้หลักสิบเด่นให้ตัวนี้
อันไหนเป็นบนเป็นล่างพ่อ
ส่วนมากอยู่นี่จะเป็นบน ตัวนี้จะเป็นล่างแปดติดแปดจะเป็นล่าง
ครับ
เออ ตัวนี้จะติด ตัวนี้จะเป็นบนเด้อ
ทั้งสี่เป็นบนทั้งแปดเป็นล่าง
แมนแมนถ้าหากว่าเพิ่นมาน้ำกันนี่เพิ่นสิมาสี่แปด
จับคู่สี่แปดเลย
ล่างก็ได้เนี่ยล่างก็ได้บนก็ได้ เออ
อืม
ล่างก็ได้บนก็ได้ แต่หันเพิ่นบ่มาน้ำกันถ้าหากว่าแปดไปคู่กับตัวอื่น มันสิมีตัวใดนั่นก็คืออ้าวแปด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 ไปคู่กับตัวใดมันจะมีเจ็ดแปดแล้วก็หกแปดห้าแปดสี่ห้าแปดสามแปดเนาะสี่แปดเอาละเด้อ
ครับ
เออสามแปดสี่แปดนี่เอาแล้วคู่กันแล้วนี่เป็นตัวเด่น
ครับ
สามแปดแล้วก็หนึ่งแปด
ว้าคือเด่นคักแต่แปด
เออ <coughs> มันจะมีคู่กันจังซี่บัดนี้ถ้าคู่ตัวรักสิบนี่สี่นี่ ตัวใดจะเป็นคู่ของเพิ่นกันเพิ่นบ่มานํกัน อืมหากเพิ่นมานํกันก็คือตัวนี้ล่ะนี่ เป็นให้ตัวเด่นไปแล้วเนาะจะบ่เขียนลง
ครับ
เออขันมานํกันแล้วขันบ่แม่นคู่ของเพิ่นมันจะมา มันสิมาน้ำกันก็คือ เออสี่หกสี่เจ็ดสี่ห้าสี่สามสี่หนึ่งนี่กันประมาณน้ำกันมันสิมีจังซี่ ตัวนี้จะเป็นบนเออตัวนี้จะเป็นล่าง ถ้าล่างนี่ก็คือความใจมักนี่มักอยู่สองตัวนี่
อื
ล่างสิมักอยู่สองตัว
ม ครับสำหรับตัวเน้นเนาะสิเน้น
เออ มักสองตัว เพราะว่ามันมีสามแปดและห้าแปดเด้อ
ครับ
เออให้ล่างนี่ให้ล่างนี่ให้สามแปดและห้าแปดอืมนี่
เน้นเนาะ
แมน
พอเนาะ
เน้นคือวงไว้เนาะ
แมน ในระยะวงนี้คือวงไว้ได้อนี่เด้อ
อ๋อ
วงไว้เป็นตัวเน้นไว้ระยะนี้นี่
เป็นจังไดก็ได้มาหาแปดกับสามแปดเนาะฝันดีบ่พอจังได
มันมันจะเกี่ยวเออ
มันฝันเกี่ยวบ่
มันจะเกี่ยวเกี่ยวกับความฝันอยู่แต่หางบอนสัตว์แต่ว่ามันมันเลยว่าอ้าวเลขนี่เลขงวดนี้มันมามันมาติดแปดนี่ มันเป็นอย่างมาคือยังเป็นหกสิสิไปทั้งฝัน ฝันเนี่ยไปฝันเกี่ยว
อืม
อืมก็เลยขึ้นมักเลยว่าอ้าวงวดนี้นี่ ถ้าบ่เป็นห้าแปดก็ต้องเป็นสามแปด
อืม
อืมก็เลยขึ้นมาก็เลยเอาไว้สองตัวก่อนเนาะเพราะว่ากระบวนถึงของสุดท้ายเดี๋ยวนี้ก็ยังยังหลายอยู่เนาะ
ครับผมครับ โอ้ยังอีกหลายมื้อเดี๋ยวสิมาตามอีกอยู่กระเทียฝัน
เออยังอีกหลายเมื่อ เออเออนั่นแหละ
เหลืออีกเหลืออีกหลายโค้งเลยครับ
เออรีกหลายโค้งอยู่
เพิ่งจะสตาร์ท
แล้วบัดนี้ถ้าหากว่าตัวติดซีนี่คันเพิ่นบ่มาซีแปดนี่คันคันมาคู่กันก็คือซีแปดคันบ่มาซีแปดก็ต้องคือซีเก็ดอืมเอาซีเก็ดเด้ออืมนี่
สี่เจ็ดเนาะ อืม
แต่ว่าเขาเจ้าว่าเลขซีนี่มายาก แต่ว่ามันเป็นหยังมันคือมาได้คือเก่าอยู่คันว่ามายากก็เอาไว้ลองเบิ่ง
ครับ
เออว่างหันให้เพิ่นไปศูนย์สี่สี่ศูนย์เออวงให้เพิ่นศูนย์สี่สี่ศูนย์อืม
คันชอบก็จัดกะขัดกะพานซั่นตัวเนาะ
กับกับสี่แปดเออเออเออเอามันมันจะมี คือว่านี่นี่ ถ้าหากว่าซีบ่มาแต่มันก็ได้ซีคือเก่าก็เลยจำเป็นต้องเอาเพราะว่ามันมาสั่น
อืม
เออ
ครับผม
เออ อาจารย์อื่นคันเพิ่นว่าเลขซีมาบ่ได้ก็สร้างของอาจารย์อื่นเพิ่นเนาะแต่ว่าของผมนี่ต้องเอาไว้ซะก่อนเพราะว่ามันมาจังซี่ต้องได้เอาไว้
มันฟัง
ครับ
เออ ต้องเอาไว้ เพราะว่ามันก็หาก้อนนั่นก็
ฟ้าหนึ่งเป็นน้ำเขา
มักซี แต่ซีบ่มาบาดงวดงวดนี้ก็ได้ซีคือเก่าก็ต้องเอาไว้นั่นบ่มักก็ตาม เพราะว่ามันมันมาสูตรของมันมาได้จังซั่นเออมันเพิ่นสิบ่ออกมันก็บ่แน่นอน เพราะว่าของบ่มีหักเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับ
ของบ่มีหักนี่มันก็ธรรมดามันมันเคลื่อนไปได้ทุกวิถีทางอืมธรรมดาล่ะคนเฮ็ดก็อยู่ป่าอยู่เขาพี่ล่ะมันก็บ่แน่นอนเออคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ในเขาในป่าพี่ล่ะมันก็สิ่งบ่แน่นอนก็คือสิ่งบ่แน่นอน เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลา
ครับ
เอาผมก็มีให้จังซี่
พ่อแก่นเขียนล่างเขียนบนให้แหน่ฟังใดล่างฟังใดบน
อ๋อ อ๋อจะได้เป็นบนเป็นล่างเนาะ
ครับ เขียนไว้ข้างล่างนี่ก็ได้ครับ
อืมเอาเอาตัวนี้บน
อืม ชุดทั้งสี่ติดสี่พี่เนาะบน
เออติดซีนี่เป็นบนเด้อ
ครับ
ตัวนี้ล่าง เอามันจะมา
ถ่ายจนสิจบลืมกดสตาร์ทวันนี้นะ
เออ
อืมเดี๋ยวค่อย
นอนอ
เดี๋ยวค่อยพากเอาเป็นหยังหรอก
อ่าตัวนี้เป็นบน อย่าลืมเด้อตัวนี้เด้อคือเป็นตัววิ่งเด้อเออ
ครับ
ครับ
ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนี่ เออวิ่งได้
อืม บนวิ่งสี่ล่างวิ่งแปด
แมนแมน
เอ่อในส่วนบนนี่จับเนี่ยมักตัวเดียวนี่บ่มีสี่เกียรตัวนี้บ่มีตัวใดมักหน่อยมักหลายบ่พอ
มันขั้นขั้นหลังจากนั้นแล้วมันจะมี อืมทานคันจากซีเก็บไปแล้วนี่คันมักตื้มกันนี่เนาะคันมักตื้มกันนี่มันสิมีสี่สาม
ครับ อืม
เด้อสี่สามอืมคันให้วง
สี่สาม เป็นตัวร่องๆไว้
แม่ตัวร่องตัวนี้สี่สามนี่คือเป็นตัวร่อง
ครับ
อืมเนาะสี่สามเป็นตัวร่อง นี่เราจะ คือคือตัวนี้เป็นตัวร่องไว้เด้อตามจริงแล้วตัวนี้เป็นตัวเด่น
ครับ เด่น
เออคือมักคือมักตัวนี้มากกว่า
ครับ ครับผม
อืม
แล้วส่วนที่พ่อแก่นว่าฝันเนี่ย มันตรงกับเลขใด
มันตรงกับเลขตัวนี้เด้
ฝันว่าจังใดบัดนี้
เอออันฝันนี่มันบอนสัตว์เลยเลยบ่หันเว้า
บ้านเบาเนาะ
คันเออเออเพราะว่ามันยังไก่อยู่มัน
โอ้
มันจะฝันเป็นคับค่ายคับค่าคือยังมีคนมาออกใส่หูนี่นะ
อื
อืม
โอ
เออ
ม
เดี๋ยวรอ้รอให้ฝันชัดๆแจ้งๆกว่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ
เออเออ เออแมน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 ให้รอยฝัน
ครับ
อ๋อ
สัตว์ก่อน มันเป็นคับค่ายคับค่าว่า คือยังมีคนมาห้องบอกใส่หูแต่เข้าใจว่าเป็นความจริงเด้
อืม
แต่ว่าพอหูเมียคือแล้วมันเป็นความฝันเอา
อืม
อืมอ้าวมันแนว
โอ
ฝันตัวนี่
ใดของมัน
้
ว่าสั้นก็เลยว่าเออก็เลยเก็บใส่ใจไว้ตัว
เนาะที่
คล้ายๆว่า
นี้
ไอ้เขาเอิ้นว่าหยังก็ฝันที่เป็นจริงจังซี่บ่
เออเออเออฝันที่เป็นจริง เข้าใจว่าเป็นกังเว้นเออบ้านกังเว้นจังสินะ
เครื่องหลับเครื่องตื่นหรือเปล่าคือจังได อืม
อืม
คือจังว่าคือจังว่าเว้ากันกังเว้นจังสิล่ะ
เอ๊ะตื่นขึ้นมามันเป็นแนวใดของมันเนาะบัดนี้ติ
อืมอืมบัดนี้แท้หูเมียก็หนาวกูฝันตัวนี้ว่าซั่นเออแล้วว่าเออเอาเอาคือคือตัวนี้ให้ไว้ให้เป็นตัวตัวจุดเด่นตัวหนึ่งเด้อนี่เด้อ
อืม ครับผม
ครับ
เออจุดเด่นเลขล่างสามแปด
แล้ววันนี้เมื่อใดโปรแกรมสิให้ความแน่ชัด เอาล่องล่องว่ามือผมรู้พอสิได้เอ่อหาสิได้เตรียมตัวได้ถึกนะ เอาจักมือใดพอ
มันสิหามือมือใดเนาะบัดนี้คันบางครั้งเพราะว่าไปมันมันคันบ่เป็นวันศีลนี่บ่ว่างเด้
โอ้ต้องวันศีลเท่านั้น
อืม
เอาง่ายๆว่าศีลนานี่ล่ะสิท่วมวันที่เท่าไหร่กับแวะมาหาพอแกนอยู่เฮือนหรอเนาะ
มันมัน แม่นวันวันศีลนี่
ศีลน้อยก็เอา
วันวันศีลนี่ต้องมาถ่ายอยู่วัดนี่จังสิได้เดิ
โอ้ศีลน้อยก็ยากศีลน้อยศีลใหญ่ก็ตาม
แม่นแม่นเพราะว่าศีลน้อยหลังจากหลังจากมามาจากหันแล้วนี่สิจะกลับขึ้นไปทำงาน กลับขึ้นไปทำงานได้เพราะว่าวันศีลน้อยมันทำงานได้อยู่
ครับ
อืม
อืม
นอกจากแต่เป็นวันศีลใหญ่จังสิได้อยู่นี่จนฮอดจังหันจังหันและเพน
เหมือนมือ อ๋อทั้งจังหันทั้งเพลกับสินใหญ่แม่นบ่ครับ
อืมอืมศีลใหญ่เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดหยัง
ครับ
อืมแต่ว่าวันศีลใหญ่นี่มันสิท่วมกับมือเลขออกว่าแม่นบ่
ครับ
ว่ามันท่วมกับมือเลขออกเด้
อืม
แมนแมนแมนครับแฮมสิบหาคำ
อืมอืมนั่นล่ะ แม่นแม่นมันสิตรงกับมือเลขออกพอดี
อืม เฮ็ดเฮ็ดใดซั่น
อ้าว
เนาะเฮ็ด
ก็จันก็เอาศีล
เออวันศีลใหญ่เนาะ
เฮ็ดได้
น้อยนะ
เนาะจะได้เฮ็ดได้โค้งสุดท้าย
ก็ต้องมาสินหน่อยแล้วเราต้องมาสินหน่อย
บ่บ่ก็มีเบอร์โทรเราอยู่ดอกเดี๋ยวสิโทรถามเราดอกว่าระหว่างมื้อใดก็สั่นก็มาช่วงแลงๆที่เราว่างๆแล้วเนาะ
เออเออเออ เออคัน
จักสี่หาทุ่มไปยังสันเนาะพอเนาะ
นอกจาก ได้คันคันระยะคันระยะทุ่มหนึงนี่ได้เลย
เออ
เออทุ่มหนึงสิมาถึงบ้านแล้วเออ
ที่หาทุ่ม
เสี่ยทุ่มเที่ยงคืนเนาะ
เออ
สิบ่ให้นอนตัวนี้ติ
เอาจักหนึ่ง
อืมอืมอืม
เออเอาจักทุ่มสองทุ่มพอกินนะ
อ่ะก็ถือว่าชัดเจนเนาะพ่อเนาะ
เอา เออเออเอาเอา
อาจารย์บัดนี้ก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผม
ครับผมมีหยังที่บอก FC เฮาบ่ที่ให้เน้นย้ำในลักษณะใดแบบใดก็ลองว่าเบิ่งเด้อพ่อเด้อ
ครับ อ่า ครับ หลังจากนี้ไปก็เออรอเป็นโค้งสุดท้าย อืมผมก็ถ้าหากว่ามันฝันเกี่ยวขันฝันเข้ามาเข้ากันกับเลขที่อยู่ในนี้ก็จะได้บอกเป็นโค้งสุดท้าย ถ้าหากว่ามันบ่ฝันก็คือได้แค่นี้
เอาซุ่มนี้เลย
เอาซุ้มนี้เลยเออเอาตั้งแต่นี้ต่อไปก็ให้ FC และ YouTube ทุกๆท่าน จงได้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่างกายพลานามัยแข็งแรงอายุเย็นเป็นสุข เย็นเนื้อเย็นใจประกอบด้วยไส้และลาภหาเงินหาทองก็ให้ร่ำรวย ให้เงินไหลกองทองไหลมาสู่กระเป๋าเสียกระเป๋าผ่าอย่าได้ขาด ให้เป็นดังน้ำตกตาทางให้ไหลเข้าสู่ทาง คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ก็คาเถินสา
คร
สา
ธ
ับ
ุสาธุ
ธุพ่อ
โอ้ขอบคุณ
สาธุ
ครับผม
แล้วพ่อแก่
อาบันนี้ก็จะขออนุญาตสรุปนะครับก็คืองวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้านะครับ เลขพ่อแกนหรือเซียนแก่นนี่แหละครับ เพิ่นให้บนอ่าวิ่งสี่นะครับ ส่วนล่างวิ่งแปดนะครับ จับคู่บนก็มีสี่หกสี่เจ็ดสี่ห้าสี่สามสี่หนึ่งนะครับอ่าเน้นไปที่สี่เจ็ดกับสี่สามครับ ตัวเน้นชุดบนนะครับ ในส่วนชุดล่างนะครับ ตัววิ่งก็คือวิ่งแปดนะครับ จับคู่ให้ก็คือเจ็ดแปดหกแปดห้าแปดสามแปดแล้วก็หนึ่งแปดนะเน้นไปที่ห้าแปดกับสามแปดครับพ่อพี่น้องครับ ในส่วนเลขรางเด้อนะก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางก็ลองเอาไปอ่าเปรียบเทียบกันเบื้องกับหลายค่ายหลายสำนักนะครับอืมทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพ่อพี่น้องอ่า ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนที่ลงทุนก็ใช้สติดีๆนะครับเลขมันก็มีถือมีผิดถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านอ่าก็จังไดกับคลิปนี้นะครับก็คือที่จบการนำเสนอซ้ำนี้จังไดก็ให้ FC ทุกท่านโชคดีไม่ใช่สมความมุ่งมา่ปรารถนาสุสิ่งทุกอย่างบ่ว่าที่เป็นโชคลาภวาสนาการงานสุสิ่งทุกอย่างมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งบ่ดีใดๆจะได้บังเกิดถึงกับ FC แฟนช่อง สุขู่สุขคนครับพ่อพี่น้องครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี